เพื่ออารมณ์ของบทกลอนได้อย่าง ได้อารมณ์ผู้ฟังได้อารมณ์ มวลหลายหลายครับ มวลหลายครับพี่น้องแม่ยาผมจากมันสว่างเหรอ ผมลูกหลานคนมันสว่างอันนี้บ่มีคะแนนนะครับผู้บอกอยู่นี่บ่มีบ่ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ทักทายส่วนตัว ทักทายส่วนตัวในฐานะที่รู้จักกัน ครับ ถัดจากนี้ไปล่ะครับ ทุกคณะจะเป็นคณะที่มีความสามารถ ในการ ขับร้องสรภัญญะได้อย่างไพเราะ ก็ซอยกันตัดสินนะครับซอยกันตัดสินซอยกรรมการ เกณฑ์การให้คะแนนก็ได้ประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วแหละนะครับ เห็นด้วยเห็นต่างจังใดขอสงวนสิทธิ์ให้กรรมการนะครับเนาะเชิญรับฟัง ไปแล้วครับผม
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน พวกดิฉัน ทีมสรภัญญะคณะไพบูลย์เสียงทอง เดินทางมาจากชุมชนปอบีเทศบาลเมืองบ้านไผ่ นำทีมโดยท่านพระครูไพบูลย์สารกิจเจ้าอาวาสวัดเอี่ยมไพบูลย์ มาในวันนี้พวกดิฉันจะมาขับร้องบทกลอนทำนองสรภัญญะในหนึ่งบทกลอน คือ บทกลอนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอเชิญทุกทุกท่าน รับชม และ รับฟังได้แล้วค่ะ
ผู้ฟังเอ๋ย พระคุณพ่อแผ่นดิน ทินสยาม เรื่องลือนามนามพระไทยอันใหญ่หลวง ไทยทั้งปวง ซาบซึ้งทั่วแผ่นดิน องค์ผู้มิน มีเมตตา ต่อพระสกนิกร พวกดิฉันขอน้อมสาธุดี องค์กษัตริย์รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรา รามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพล ราชาวรังกูลกิตติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสายามิน ธาราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระ วชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวสรพันรวมใจ กัน ขอเธอทูลถวายพระพร องค์ไอศูนย์ประนมก่อนสา ดูดี องค์ราชา ทรงประสูติวังสวนอัมพร สถานราชวังดุสิต พระพันปีหลวงเจ็บพระคันเมือง วันจันทร์ยี่สิบแปดกรกฎาคม พุทธศักราชสองสี่เก้าห้า มวลประชาควรจดจำ สิบเจ็ดสี่สิบแปดนาฬิกา ได้ ประสูติพระโอรสมา วรกายดุจดังทอง พาศกนิกรอ่อนสอนบารมี ได้ชื่นชมและยินดีพระ โอรสพระองค์ไม้ วันดีสี่พฤษภา วันสถาปนาองค์ในหลวง บุญแผ่นดินพระผู้มีปกครองเมืองแผ่นดินไทย ราษฎรชื่นชมบารมี ด้านทหารปฏิบัติการ บ้านมาแข้งนี้เป็นตำนานสร้าง โรงพยาบาลอยู่พารา ทรงห่วงใย ปวงประชา สร้างโรงเรียนเพื่อลูกหลาน เขตป่าเขา ทรงก่อตั้งอุ ทยานที่สมบูรณ์ เขตดงดินกันดาร ประทานทั่วพัฒนา ผักตบชวา ทำปุ๋ยหมากเป็น โครงการของในหลวง ดุจดังเท ประทานมา พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสามพระพรรษาบอ ดินทอนบ้านจบมา ให้สุขสันต์นิรันดร วอนทวยเทพจงบันดาล ที่ข้า ยุโก ตุมหา ราชา เกียรติกองฟ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสรพันคณะ ไพบูลย์เสียงทอง ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ครับขอเสียงปรบมือ กำลังใจนะครับสวดๆคณะสรพันยุไพสรพัญญะ ไพบูลย์เสียงทองชุมชนปอบิดนะครับ